คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิ้ว channel
สวัสดีค่ะ FC ช่องมิว channel ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันหลังหวยออกนะคะ เมื่อวานนี้ก็ใครโชคดีกันบ้างคะสำหรับตัวแอดเองงวดนี้ไม่โชคดีนะคะ <laughs> งวดนี้กินแห้วค่ะงวดนี้ไม่โชคดีนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดโชคดีก็คอมเมนต์มาบอกมั่งนะคะว่าโชคดีแอดก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมโชคดีแอดก็ดีใจด้วย อยากจะให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางจากอาจารย์ที่ให้เลขเข้านะคะ ทุกๆอาจารย์ที่ให้เลขเข้านะคะ แนวทางเข้านะคะ ก็มีหลายอาจารย์เลยนะคะ หลายอาจารย์หลายแนวทางเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูว่ามีของใครกันมั่งนะคะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเลขเข้าของแต่ละอาจารย์นั้นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดกดเข้ามาดูที่ช่องมิว channel เลยค่ะ วันนี้อากาศที่บ้านเย็นมากนะคะท่านผู้ชมเย็นเย็นเย็นจนมันหนาวคือหนาวแหละค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ <laughs> ใส่หมวกนะคะ เย็นอากาศเย็นมากหนาวมากเลยต้องใส่หมวก ไม่กล้าที่จะไปถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าลมด้วยอากาศเย็นด้วยหนาวด้วยก็เลยอัดคลิปอยู่ข้างในบ้านเลยนะคะขนาดอยู่ข้างในยังหนาวนะคะท่านผู้ชมหนาวมาก ก็ขออนุญาตใส่หมวกนะคะ วันนี้อาจจะดูแปลกตานิดนึง <laughs> อาจจะดูตลกตลกนิดนึงนะคะ อาจจะดูตลกตลกนิดนึง เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ อากาศมันหนาว หนาวมือแอดยังเย็นมากเลยค่ะท่านผู้ชมมือแอดเย็นเย็นเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวสองตัวยังเอาไม่อยู่นะคะ ที่สุรินทร์ที่นี่นะคะ ที่บ้านแอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางเลขเข้ากันเลยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางเลขความฝันของพิทัศน์นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ก็พิทัศน์ก็ฝันแม่นมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ก็พิทัศน์ให้มา 280 ตัดเล่นก็จะได้ 2882 นะคะ 2882 ตัวนี้นะคะ ก็ฝันแม่นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมแม่นมากๆค่ะ เดี๋ยวก็จะตามต่อความฝันของพี่ทัศน์เอามาฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางต่อไปนะคะ แนวทางต่อไปก็เป็น แนวทางของ พญาบึ้งที่บ้านคุณยายพญาบึ้งนะคะ ก็วันนั้นไป วันที่ 27 ไปขอโชคกับพญาบึ้งที่บ้านยายพญาบึ้งนะคะ รูใหม่งวดแรกนะคะ ก็ แม่นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมแม่นมากๆนะคะ แม่นมากๆนะคะ ขอได้856ตัดเล่นก็จะมี5885นะคะ ก็เข้า เต็มๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมเข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับพญาบึ้งที่บ้านของคุณยายพญาบึ้งนะคะ เดี๋ยว วันพระนี้แอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ก็จะไปขออีกนะคะ พาคุณยายพญาบึ้งไปขออีกนะคะ รอติดตามคุณยายพญาบึ้งได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ต่อไปเป็นแนวทางจากอาจารย์ใหญ่นะคะ เป็นแนวทางจากอาจารย์ใหญ่นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าวิ่งบนล่างนะคะ งวดนี้ก็เข้าวิ่งบนล่างอีกเหมือนเดิมนะคะ2วิ่ง2ล่างนะคะ แล้วก็5บนนะคะ แล้วก็เข้า 82ล่างเต็มๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เข้า82ล่างเต็มๆนะคะ ตัวกลับของตัวนี้นะคะ เพราะว่าไปกลับอยู่ที่เอสบอกนะคะ ก็แม่นมากๆนะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้อีกนะคะ ท่านผู้ชม อาจารย์พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอาเลขตัวเลขมาลงให้กับท่านผู้ชมอีกนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางจากพี่อนุวัฒน์นะคะ ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่งนะคะ แล้วก็เข้า8 5 8 58 บนนะคะ ท่านผู้ชมเพราะเป็นชุดรวมบนล่างก็ ของพี่อนุวัฒน์ก็แม่นมากๆนะคะ แล้วก็เฉียดอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเฉียด3ตัวอีกแล้วนะคะ เพราะว่า8เฉียดอีกแล้ว725แต่หวยมันออก8258นะคะ258อันนี้ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะสำหรับ เลข3ตัวของพี่อนุวัฒน์นะคะเฉียดไปแต้มหนึ่ง แล้วก็2ตัวล่างก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเหมือนกันนะคะ27ให้2772ออก82นะคะ เดี๋ยวก็จะตามต่อแนวทางของพี่อนุวัฒน์อีกนะคะ เลขวิ่งก็เข้าเลข2ตัวก็เข้านะคะ เลข3ตัวก็เฉียดอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพี่อนุวัฒน์นะคะ ต่อไปเป็นแนวทาง จากพี่อุทัยนะคะ เป็นแนวทางจากพี่อุทัยนะคะ เป็นแนวทางจากพี่อุทัย ก็ของพี่อุทัยก็เข้า58นะคะ เข้า58นะคะ ตรงๆนะคะ เข้า58ตรงๆ แล้วก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งด้วยนะคะ และเข้า58ตรงๆนะคะ ก็ จะตามต่อให้อีกนะคะสำหรับแนวทางของพี่อุทัยนะคะ ต่อไปก็เลขฝา M100 ของหลวงปู่สวงก็เข้าอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมอันนี้ ของหลวงปู่สวงก็เข้าอีกแล้วนะคะ2882นะคะตัวนี้นะคะเพราะว่าเปิดได้วันนั้น289ตัดเล่นก็จะมี2882นะคะก็เข้า82เต็มๆเลยนะคะสำหรับเลขฝา M100 ของหลวงปู่สวงนะคะเดี๋ยวก็ จะตามต่อให้อีกนะคะจะเปิดต่ออีกนะคะสำหรับเลขฝา M100 ของหลวงปู่สวงนะคะก็รอติดตาม ได้ในคลิปนะคะ ในช่องของมิ้ว channel นะคะตามได้นะคะ ต่อไปเป็นของเซียนกาฬสินธุ์นะคะงวดนี้เซียนกาฬสินธุ์ก็เข้าเลขวิ่งนะคะเข้าเลขวิ่งนะคะก็เฉียด2ตัวนะคะ ก็เข้าเลขวิ่งล่างนะคะสำหรับเซียนกาฬสินธุ์นะคะแอดก็จะตามต่อเอามาฝากอีกนะคะท่านผู้ชม ต่อไป ก็เป็นของ หลวงพ่อร่มโพนะคะหลวงพ่อร่มโพก็เข้าเลข วิ่งนะคะก็เฉียดไปตัวหนึ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งเลขเด่นที่ให้มาก็เข้านะคะ2ตัวนะคะ2กับ5นะคะก็จะตามต่อให้อีกนะคะท่านผู้ชม ต่อ ไปเป็นแนวทางของหลวงปู่ลึกลับหนองบัวลำพูนะคะก็เข้าเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมเข้าเลขวิ่ง3ตัวนะคะ ก็ เฉียดตัวนี้นะคะก็คือ57นะคะออก58ก็จะตามต่อให้อีกนะคะสำหรับ แนวทางทุกแนวทางนะคะ ก็ตามต่อให้หมดทุกแนวทางทุกอาจารย์นะคะท่านผู้ชมก็ถึงเลขไม่เข้าถึงจะมีเข้าบ้าง ไม่เข้าบ้างก็จะตามให้หมดนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นของ พ่อกรเซียนระยองนะคะก็จะตามให้อีกนะคะของพ่อกรถึงไม่เข้าเราก็ตามให้อีกนะคะเพราะว่า มันก็ต้องมีเข้าบ้าง ผิดบ้างนะคะท่านผู้ชมก็ ลองให้ท่านผู้ชมดูกัน ช่วยติดตามช่องมิ้ว channel ด้วยนะคะ ก็จะสรรหาตัวเด็ดๆแนวทางดีๆเอามาฝากอีกนะคะ ตัวแม่นๆเด็ดๆก็จะเอามาฝากอีกนะคะท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแอดจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะแล้วก็จะได้ตามล่าหาตัวเด็ดๆเอามาฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะ ก็วันนี้ก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะท่านผู้ชม พบปะพูดคุยกันพอสมควรแล้วนะคะได้ดูแล้วว่ามีแนวทางไหนกันมั่งนะคะที่เข้าแล้วแอดก็จะตามต่อให้นะคะทุกแนวทางถึงไม่เข้าแอดก็จะตามเพราะว่าตัวเลขมันก็ต้องมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะจะเข้า ทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้นะคะก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็เป็นแค่แนวทางที่นำมาแบ่งปันกันนะคะแต่ก็จะตามให้ทุกอาจารย์ทุก แนวทางนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามให้กับมิว channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย